สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุสุคนมาเด้อจ้าเด้อมื้อนี้นี่อีหล่าพากินสิพาพี่น้องตะเกียบข่อยดิสิพาพี่น้องมากินหมูกระทะจ้าพี่น้องจ้าหมูกระทะเบิ่งแน่คุณน่ะฮ้อนห่วยห่วยอยู่พี่น้อง
สวัสดีครั บ คุณอะ
มาเด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำกัน
ปึ๊ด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 
กินยามแลงน่ะพี่น้องจอบตะเว้นตกอยู่นี่ กว่าหน้าสิตกให้คำพอดี เอาใส่ข้าวโพดก่อนค่ะ เออเอาใส่อย่างนี้เลยเนาะ
แมน
อืมอืม มาเด้อค่ะมาเด้อมากินน้ำกันเอากินเลยนี่ข้างเทิงมันสุกแล้ว
มีแต่สมุน มีแต่ปักรวมกันเลยทีนี้อ่ะเต็มไปหมดแล้วอ่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยื
อ ม แซ่บ
อุ๊ย
อืม อืม อันนี้น้ำจิ้ม เอ็ม เค พี่น้อง อืม อร่อย อืม อืม
เออจาน
อืมหมูกระทะกินน้ำอะไรกับแซ่บเนาะ อืม เมื่อนี้นี่คลิปสิย่างเลยเด้อย่างไปกินไปพี่น้อง อืม ข้าวเหนียวแดงผักขี้ริ้วก็มีจ้ะ ผักขี้ริ้วลวกก่อน ให้จมอยู่ เป็นแบบแบบใช่ปะ
อืม น้ำซุปอร่อย
อืม เดี๋ยว ผักขี้ริ้วสุกหมดแล้วเนี่ย อันข้างล่างเขาได้สุก โอเค อืม
อืม
ฝั่งนู้นพี่เอานะ คุณน่ะห่อนๆพี่น้อง
พริกมันหน่อย
อืม อร่อย
โอ้
คุณเสียนใส่ไป เออ
อืม เอ้ย
ลืมบอกโปรโมชั่นพิเศษพี่น้อง กาแฟบีเซเว่น กาแฟเพื่อสุขภาพสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของควบคุมความดันนะคะเบาหวานลดน้ำตาลในเลือดไขมันคอเลสเตอรอลด้วยพี่น้องอ่อนเพลียร่างกายไม่สดชื่นนะคะโปรโมชั่นแคมเปญพิเศษด้วยพี่น้องซื้อสี่กล่องใหญ่สี่สิบซองในราคาเพียงหกร้อยเก้าสิบบาทปกติราคาที่ หนึ่งพันหกสิบ บาทนะคะผู้ใดอยากได้โปรใหญ่พี่น้องซื้อแปดกล่องใหญ่นะคะแปดสิบซองในราคาเพียง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทปกติเนี่ยราคาที่สี่ยูยู สองพัน บาทด้วยพี่น้องเด้อใครสนใจก็ทักแชทมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะจ๊ะ คุ้มวิดีพี่น้องสุดคุ้ม ลดราคาเพิ่มของแถมให้แถมส่งฟรีอีกต่างหากนะคะ อยากให้พี่น้องจับจองไว้ค่ะโปรอันนี้นี่โปรเมษาจ้ะ บ่โดนดอกพี่น้อง อืม อืม ผักกระดูกแซ่บๆ อืม จ้ะ อืม เนี่ย ผมว่ากินแบบย่างไฟอย่างนี้ก็อร่อยนะ
ได้
มันอาจจะช้าลีลาหน่อยแต่ว่า มันได้อรรถรสกว่านะพี่น้องนะ
ครับโดนแท้ <laughs> ดูกันไปเรื่อยๆครับ ไม่อาจจะนานนิดนึง
อืม แซ่บพี่น้อง
โอ้โห
อืม
เดือดปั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 ด
สุดยอดอุ้ยเอาตักขึ้นหน่อยนะเนี่ย
น้ำ
สำลักพี่น้อง
กำลังกินน้ำ
อืม ย่านไม่ได้กิน
โอ้ย จะกิ้งไปใส่
อืม ป้าเอาวุ้นเส้นไหม
มาไม่ใช่แนว
เอาคีบผักมาถ้าป้าไม่กินอ่ะผักมันสุกแล้วฝั่งป้าน่ะ
สุกเลยเหรอ
ใช่เนี่ยเออ
สุกไงวะ
สุกแล้วเจ้าเห็น
ไม่ยังแค่เหี่ยวเหี่ยวเอง
เออเจ้าเห็นมันเปื่อยได้ติ
โอ้ยนะ
มาท่านเขาหรอกก็ฉันไปกินหมูกระทะยิ่งกินบุฟเฟ่ต์ปลาไม่ทันเขาหรอกปลากินแบบนั้นอ่ะ
บอก็ก็กินคนเดียวไหม
โอ้บักฮามเลย
ไม่ต้องแย่งใคร
อืม
ไม่ใช่เหรอทุกปือวะ
ไม่สุกแล้วเชื่อหนูเหรอ กุ้งกับซุปแล้ว เฮ้ยเดือดสุดๆพี่น้องเลย เอาหนูตักนี่มันสุกแล้วเนี่ยหนูย่างไว้นะเนี่ย อืม ห่อนปันได้กระแสบพี่น้อง
มันเดือดร้อนไปดิ อู้อู้อู้
อืม
โอ้ยอย่าไหลลงน้ำ ชอบอาบน้ำให้เราอ่ะ
อย่า อืม หอนลวกปาก เพี่ยปากที่ดูพี่น้อง สามสิบกีบหรือสบายนางนั่นเองนะเจ๊ะ อร่อยมากเลย กึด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  อืม
อืม พี่จูกับนี่
นี่เป็นเยอะ อืม กินให้ทันนะจ๊ะ เบาเรื่องไง
ตักพักขึ้นมาก่อนเอาไปพักกิริว
อืม อืมอร่อย
โอ้ข้าวโพดทำไมตักยากจังวะ
เฮ้ยอ่ะถูกแล้ว
โอ้วางไว้นั่นแหละ มันต้องลงในน้ำอุ่นๆก่อน แมงวันตอม
แซ่บบ่แบบที่เนี่ย
ร้อนแล้วนะทีนี้
อืมสมใจอยาก เอาให้คุ้มพี่น้อง กับเน้นกับผักบ่ต้อง ตับลวกกันนะ อุ้ยขีดได้นาข่อย กิน ขัดขวางคน โอ้ยหอนเลย
มาเลยเลยเลย มาดูก้ามือได้ตอนนี้มือเย็นใช่ไหม แต่มันยากวันนี้วะ ไปถึงนู่น
อืม
ปีปีน้องๆมากินข้าวนะครับ ไม่ได้กินข้าวเลยกินหมูกระทะอะไรตอนนี้ แรงพิษแรงพิษ
ชวนพี่น้องทางใต้มากินอ่ะ
กินเลยกินเลย มาร่อยๆกันมาร่อยๆกัน
มากินหมูกระทะ ด้วยด้วยกันนะเนี่ยนะเอาอีกทีดิ บอกว่าเป็นจักเทียภาษาไทย ถ้าไปอยู่ใต้เลยอย่างเงี้ยสักปีหนึ่งป๊าคิดว่าพอพูดได้ไหม
ได้
อืม บอกเรื่องอีกในเห็นบักเลย พุ่งแล้วเอาให้หนัก
มันก็เดือดเร่งหัว
มันเดือดแห้งแล้วมันห่อนมันกินบ่ได้นี่เดียว โอ้ยมันพี่น้องข่อยละมักเส้นแห้งอัว เค็ม
อ่ะ
ของอร่อยอร่อย หมูกระทะนี่ไม่ว่าจะหน้าไหนก็อร่อยนะป้าเนาะ
โอ้โห อืม
มันห่อนไปในกระแสพี่น้อง เออมันปลาดูเส้นมัน
เส้นมันอร่อย
อืมปลากิเลนคู่อร่อยละ อืม เอาเห็ดลง
อุ้ย
อันนี้เห็ดลิ้นดำค่ะพี่น้อง อืมพ่อบอกมันลงสามมันบ่หอนเลยเนาะ
ตัดไปเลยอะ
เออแปลกจัง อืม แซ่บ อันนี้สุกแล้ว เพราะหนูต้มสุกมาแล้วป้าต้องเอาออกมาไว้ไม่งั้นป้าจะกินไม่ได้ มันห่อน
อืม
บอบ่เอาข่อยบ่มาแขน
แฮนมันดี
อืม
มันอยู่ในน้ำอีกเพียบ
แซ่บหลาย
กินต่อนี่ก็เอมว่ะ
อืม
มัน
บ่พอดอกพี่น้องต้องต่อหลังไม่
มันเนี่ยไล่กิน
แบบว่า สะใจในคลิปนี้ก็สิกินให้พี่น้องมึงแบบว่า
ไล่หนาที่อะ
เบาๆสื่อนี่เบาๆด้วยนี่
แม่งว่ามันกวนบาบาข้างนี้
เดี๋ยวนี้หมูกระทะแจ่วฮ้อนนี่มันเป็นเมนู สังสรรค์นะคะพี่น้องสังสรรค์ครอบครัวสังสรรค์กลุ่มเพื่อนๆนะคะ จัดโหลดพี่น้องหมูกระทะ แซ่บแจ่วฮ้อนก็แซ่บนะคะผู้ใดอยากกินน่ะจัดเลยเด้อพี่น้องไปซื้อมาเฮ็ดเอามักเอาน้ำซุปกระต้มเอามันต้องค่อยอร่อยแล้วก็ได้เยอะกว่านะคะกินจุใจกว่าพ่อเขาซื้อมาซอยย่อยๆปุ๊บได้หลายกว่าไปซื้อแบบชุดอีกพี่น้องจ้าเอาสำหรับคลิปนี้นะคะอิหล่าพากินกับเพจมิสิกไปแล้วสวัสดีจ้า
จ้า สวัสดีจ้า